สวัสดีเพื่อนคอบอลทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยนะครับผ่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็กินเต็มเลยทั้งสองคู่เลยนะครับผมให้ไปเนี่ยในหน้า YouTube นะครับผมคู่แรกก็คือคู่ระหว่างซันกิเรตเจอกับโบโดกลิมบอลคู่นี้ผมวิเคราะห์จากราคานะครับแล้วก็วิเคราะห์จาก อาจจะเบียดสถิติมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ให้อยู่ที่ซันกิเรตรองไปเลย1ลูกครับบอล แพ้นะผมไอ้บอลเสมอนะผมที่1-1นะครับก็กินเต็มส่วนคู่ที่2นะครับ มิเทลแลนด์เจอกับเบนฟิก้าบอลคู่นี้ผมมาอยู่ต่อที่เบนฟิก้านะครับเพราะว่ายังไงเบนฟิก้าก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เบนฟิก้าก็จบไปที่3-1แล้วคู่นี้ผมให้สูงด้วยนะที่ผมให้ สองแนวทางก็คือสูงบวกต่อนั่นเองนะครับ สูงกินเต็มแล้วก็ต่อกินเต็มแล้วสกอร์รวมคู่นี้อยู่ที่7-2นะครับ ส่วนหนึ่งคู่เลยนะครับ เป็นในเรื่องของในกลุ่มของผมแล้วกันนะครับกัสโกเรนเจอร์เจอกับทาง ยูนิโยแซงนะครับบอลคู่นี้ผมให้อยู่ต่อที่กัสโกเรนเจอร์นะครับ กัสโกเรนเจอร์ก็ชนะอยู่ที่3-0กินเต็มนะครับแล้วก็ VIP เมื่อวานนี้ก็คือเซเวน่าสเวด้าน้องเจอกับ FC พิวนิกบอลคู่นี้ผมให้อยู่ที่เซเวน่าทีมเยือนที่ลูกครึ่งบอลชนะ2-0กินเต็มก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ในช็อตอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมสรุปให้แค่นี้ก็พอนะครับ โอเคนะครับเมื่อคืนนี้ก็4ตัวกินเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนบอลวันนี้โอ้โหหยิบยกมา2คู่10 สิงหาคมนะครับค่อนข้างน่าสนใจคู่แรกคือ มิดเดิลโบรเจอกับทางบาร์เซลีบอลคู่นี้เป็นคาราบาวคัพอังกฤษนะครับส่วนคู่ที่2ก็คือเรอัลมาดริดเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตบอลคู่นี้เล่นที่สนามกลางนะครับในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเอา แชมป์ของทางด้านยูโรป้าเจอแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่แรกอย่างมิดเดิลโบรกับทางบาร์เซโลนาก่อนเลยนะครับบอลคู่นี้ถ้าเราดูจากสถิติในการพบเจอกันเคยเจอมาทั้งหมด ขออภัยครับดูผิดนะครับ เอา5เกมล่าสุดของทั้งสองทีมในการพบเจอกันนะครับ บนทางทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาทำผลงานได้ดีกว่าสามารถเก็บชัยชนะมาทั้งหมด3ครั้งแล้วก็แพ้กับทาง มิดเดิลโบรไป2ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันนั้นเล่นในบ้านของบาร์เซโลนานะครับในลีก แชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็คือบาร์เซโลนาชนะมาที่3-2ภาพรวมแล้วผมมองว่าบาร์เซโลนายังดูดีกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนฟอร์มของทางมิดเดิลโบรตอนนี้5เกมล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมานะครับรวมถึงกระชับมิตรด้วย3เกมแล้วก็ในลีก2เกมนะครับแต่เป็นชนะ2เป็นการเก็บคลีนชีทได้ทั้ง2เกมที่เจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะมา 2-0 เจอกับมอร์แคมก็ชนะมา 3-0 นะส่วนเกมที่แพ้เจอกับบราก้าแพ้มา 3-0 เสมอกับเวสต์บรอมวิช1-1แล้วก็เกมในลีกล่าสุดบุกไปแพ้ควีนพาร์คเรนเจอร์มาที่3-2ส่วนฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างบาร์นสลีย์กันบ้างนะครับเอา5เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แบ่งเป็นชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมที่แพ้เจอกับพลีมัธนะครับในอังกฤษลีกวันนะครับ ส่วนในเรื่องของเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะทางเชลซีมาได้ที่1-0นะครับ ตอนนี้บาร์เซโลนารู้สึกว่าจะตกชั้นจาก แชมเปี้ยนชิพไปอยู่ที่อังกฤษลีกวันนะครับ ส่วนกระชับมิตร3เกมเนี่ย แบบเป็นชนะ1แล้วก็เสมอไป2นะครับผมประมาณนี้นะครับมาดูในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็ในเรื่องของราคาของคู่นี้กันบ้างนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็ในเรื่องของราคาบอลคู่นี้นะครับ1ลูกครึ่งไหลมาเลยแค่1ลูกควบลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่1ลูกครึ่งก็ยังมีอยู่นะครับแต่ราคาของคู่นี้เนี่ยอาจจะ อยู่ไม่สวยแล้วเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากสถิติของคู่นี้เนี่ย คือบาร์ซี่มันยังดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของชื่อชั้นณปัจจุบันตอนนี้นะครับทางมิดเดิลโบรอาจจะดีกว่าแต่ นะครับแต่ถ้าภาพรวมในการพบเจอกันเนี่ยนะครับ ผมมองว่าบาร์ซี่ยังดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของราคา1คูณ2ตรงนี้นะครับ ราคาเสมอนี่ลดลงมาเยอะมากๆผมซึ่งโอกาสเสมอของคู่นี้มีค่อนข้างสูงครับราคาเลยจ่ายลดลงมานะครับ แล้วก็โอกาสที่ทีมเยือนจะกินราคาก็จ่ายลดลงมาเช่นกันนะครับผมเลยมองว่าบอลคู่นี้เนี่ยนะ โอกาสที่บาร์นสลีย์นะครับที่จะเก็บชัยชนะมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้ผมขอฟันธงไปเลยแล้วกันนะครับ ฟันธงคู่นี้นะครับให้อยู่รองนะครับที่บาร์ซี่อยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับหรือว่าราคาลูก ควบลูกครึ่งกันได้หรือแล้วแต่ชอบได้เลยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำด้วยนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมให้ไปมันเป็นแค่ทัศนคติแนวทางส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตามทุกคู่ที่ผมให้ไปก็เลือก ตามตัวที่ท่านชอบก็พอแล้วนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวแรก ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของบอล ยูฟ่าซูเปอร์คัพและคู่ระหว่างเรอัลมาดริด พบกับทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตบอลคู่นี้เล่นที่สนามกลางครับต้องขอย้ำก่อนว่าไม่มีใครเล่นในบ้านของใครนะครับ ในเรื่องของบอลถ้วยอย่างที่ผม ชอบวิเคราะห์นะครับผมก็คือในเรื่องของบอลถ้วยเนี่ยในเรื่องของราคามักจะกินกันไม่ค่อยได้นะครับคือ90นาทีบอลพวกนี้มักจะเสมอนะครับแล้วก็ไปตัดสินกันในเรื่องของทดเวลาพิเศษนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่สังเกตก็ ย้อนกลับไปดูในพวกไอ้เรื่องไอ้ฤดูกาลที่แล้วได้เลยนะครับในเรื่องของพวกบอลถ้วยเนี่ยถ้า90นาทีบอลจะเสมอกันพวกส่วนใหญ่นะครับ ส่วนบอลคู่นี้เคยเจอกันเมื่อเกมล่าสุดก็คือวันที่3เดือน8ปี2008นะครับก็เสมอไปที่0ประตู1ประตูต่อ1เล่นในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ส่วนเกมของมาดริดตอนนี้นะครับ3เกมล่าสุดของพวกเขานะเป็นการ เจอกับทางบาร์เซโลนาแพ้บาร์เซโลนามา1-0เกมนี้ครับราฟินญาก็ยิงให้บาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปครับส่วนเกม นัดต่อไปผมเจอกับคาอเมริกาครับเสมอที่2-2นะครับแล้วก็เกมที่เจอกับยูเวนตุสชนะยูเวนตุสมาที่2-0นะครับ กระชับที่3เกมล่าสุดที่ผ่านมาของมาดริดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการออกสตาร์ทนะครับแต่เกมล่าสุดก็ถือว่าเรียกความมั่นใจได้ดีครับเพราะว่าชนะทางยูเวนตุสมาได้ที่2-0นะครับ ซึ่งยูเวนตุสเองก็เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับ ส่วนทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตค่อนข้างได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความฟิตที่ค่อนข้างพร้อมกว่านะครับ โดยเกม5เกมล่าสุดที่ผ่านมาของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแบ่งเป็นบอลถ้วย1นะครับแล้วก็ลีก1แล้วก็ในเรื่องของกระชับมิตร3นะครับ กระชับมิตร3เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ จะมา 5-0 พาโตโนมา 3-1 แล้วก็เสมอกับลินด้วยนะครับผมที่0-0แล้วส่วนบอลถ้วยชนะทางมักเดเบิร์กวันที่4-0ส่วนเกมล่าสุดเป็นบอลถ้วยเป็นบอลลีกครับ เจอกับ บาเยิร์นมิวนิกโดนบาเยิร์นมิวนิกกดไปที่6-1นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโดนเละเลยนะครับเกมนั้น ต่อไปเราดูในเรื่องของราคากันบ้างของคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับในเรื่องของราคานะครับ ทางด้านมาดริดเปิดมาค่อนข้างสูงเลยนะตอนนี้นะเพราะว่า ราคาตั้งตอนนี้นะครับที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในเรื่องของราคาตั้งก็คือ ครึ่งนะครับผมครึ่งควบลูก ลายมือนะ ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็มีราคา1ลูกครึ่งกับราคา1ลูกนะครับราคา1ลูกครึ่งคือราคากลางนะครับผมน้ำจากที่ 0.72 นะครับในเรื่องของอันนี้นะครับ 0.72 นะส่วนทาง1ลูกเนี่ยน้ำจ่าย0นะครับผม 0.70 นะผมดูแล้วนะลองหารลองคูณดูแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของไอ้1ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยน้ำจ่ายที่ 0.88 นะครับ ก็มาดริดนะครับในเรื่องของ3ราคาเนี่ยน้ำน่าจะจ่ายดำแน่แทบทุกราคาเลยนะครับ บอลคู่นี้นะครับ ราคาเสมอก็ไม่มีลดลงนะราคาตรงนี้ก็ไม่มีลดผมมองว่าบอลคู่นี้ไม่น่ามีอะไรพลิกผันนะครับ คือชัยชนะผมมองว่ายังไงมาดริดวันนี้ก็น่าจะเก็บชนะไปได้นะแต่ว่าจะชนะขาดได้ไหมนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมีราคา1ลูกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นให้อยู่ที่1ลูกก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากลุ้นนะครับว่า มาดริดจะชนะเกิน2ลูกเนี่ยก็เอาลูกครึ่งได้นะครับไม่ว่ากันเนาะ วันนี้ผมไม่ฟันธงให้อยู่ต่อที่มาดริดนะครับในราคาในขับลูกนะจากที่ 0.70 นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีมากเลยเพราะว่าถ้า บอลเสมอมันก็ยังยกไงแต่ถ้าบอลชนะเราก็ยังได้กินเต็มนะครับก็เราคิดดู 1,000 ได้700อ่ะประมาณนั้นนะครับคุ้มนะ ผมคุ้มนะครับ บางคนทำงานยังได้ไม่ถึง700เลยด้วยซ้ำไปนะครับผม นี่เราแค่คืนเดียวนะครับได้มา700ก็คุ้มนะครับประมาณนี้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับ2ตัววันนี้ของผมนะครับคู่แรก ให้อยู่รองนะที่บาสลีส่วนคู่ที่2นะครับ ให้อยู่ต่อที่มาดริดในราคาขัด1ลูกครับส่วนใครที่อยากรับที่เดบอลเพิ่มเติมนะผม ID ไลน์ผมอยู่บนซ้ายมือนะที่ไอ้กระพริบกระพริบเด้งๆอยู่นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับรับรองว่ามีที่เด็ดให้มากกว่า 4-5 คู่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอตัวโชคดีนะผมสวัสดีครับ